หน่อไร่อะอร่อยมาก นี่ทุกคนใหญ่มากเลย มากเลยตรงเนี้ย ก็ แป๊บเดียวเองเมื่อกี้ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะทุกคนเลยนะคะทุกคน
ไป
มาเอามาเอามา
<laughs>
ยูจูมันก็ใกล้ยูมายูจู
เดี๋ยวยุ่งอะไร
จะบ้าตายกับถนนนะคะตอนนี้ ก่อนฝนจะมาหนักกว่านี้นะทุกคนเดี๋ยวมิวไป หาหน่อไม้แป๊บนะคะ ก่อนจะกลับบ้านให้หาน้องหมูเสร็จแล้วค่ะง่ายๆเลยทุกคนแค่นี้เลยจริงๆแล้วมันอยู่ที่เราควบคุมนะคะอยู่ที่เราเลี้ยงว่าเราเลี้ยงมันแบบไหนตั้งแต่เริ่มแรกนะคะถ้าเราเลี้ยงมันดูแลแบบโอ้โห เกินขนาดนั้นอ่ะก็ไม่ดีเราต้องพอดีค่ะ อย่างหมูบ้านมิวสิกเนี่ยจะให้มื้อเดียวแล้วให้แบบให้ออกหากินเองซะส่วนใหญ่มากกว่าแข็งแรงด้วยแล้วหมูก็อารมณ์ดีไม่ได้ขังแบบห้องแคบๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเหมือนคนอะถ้าขังอยู่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีความสุขใช่ไหมคะเช่นเดียวกันเนี่ยบ้านมิวสิกก็จะปล่อยให้เดินอย่างเงี้ย ก็คือถ้าเราไม่เลี้ยงแบบ ตามใจหมูก็ถ้าเลี้ยงตามใจเกินมันก็จะดื้อนะคะอย่าเลี้ยงตามใจผมดูไหม เดี๋ยวมิวไปหาหน่อไม้แป๊บนะคะ ไปค่ะทุกคน ก่อนที่ฝนจะตกหนักกว่านี้
ซาบิเธองอนเนี่ยนุ่งไงอ่ะ เออไปสิ
นี่ เจอแล้วนะคะอันแรกเลย มิวเจอเมื่อกี้ อันนี้คือหน่อไร่นะคะทุกคน หน่อไร่อะอร่อยมากเป็นหน่อประเภทหน่อที่มิวรู้สึกว่ากินแล้วเอาไปแกงแล้วก็คืออร่อยที่สุดแล้วอะแล้วก็ไปต้มแล้วจิ้มกับน้ำพริกไปยำไปผัดอร่อยเลย นะแม่เนาะ ไปดูตรงข้างในตรงนู้นนะแม่เอ๊ะหรือว่าเอาจะขึ้น แบบเล็กๆอะเนาะ
เดี๋ยวเจียว โอ้ไปเสี่ยวกุเกี้ยว มาโอ้โอ้
ช่วงนี้
โอ้โอ้กว่าเสียงอ่ะโอ้โอ้
ไปสิไปสิ กุ๊กกี้มานี่
โอ้กุกกี้โอ้
มา เธอดูมาดิ
อืม ไม่เป็นไรบนขาหรอ
ช่วงนี้ก็ฝนตกนะทุกคนก็เลย
เอาจะสลัง
ต้นไม้ก็ เริ่มเขียวขจีเริ่มขึ้นเยอะมากแล้วนะคะเริ่มรกแล้ว
นี่จะมาแบนเด็กละฮะ เธอก็บีไม่เท่าสิเธอบีเธอบีเอ็น
ฮะ พี่ผมเลย
เออต้องงอแก่หรอ
มาสิขึ้นมา โอ้ก็ถึงคือแล้วเธออยากโอ้แบบเบียงอ่ะป่ะป่ะเอาหัวเมียเบียงอะไรมา
อืมดูยัง
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
แต่ก็เดาว่ายังไงเบียงอ่ะ ยังชื่องอ่ะบ่ ยังไม่ยังมากูละจี
โอ้โห ไม่ได้มาเนาะ
ก็จริงอ่ะ อายาชียามีเนี่ย
ตรงนี้มีขี้หมูก็เลยดีมากเลยทุกคน เนี่ย
ไอ้บ้าแม่ชูอ่ะก็เราเชมาด้วยเลย
มีมดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ท่านเดือดเรายังนอนในเออตัวนั้น
นี่ก็ถุงอ่ะ
อืมดูดูเชมาเนี่ย ยังไม่ได้แม่งอแก่จี ยังไม่ได้แม่ชาจี
นี่ทุกคนใหญ่มากเลย
อันนี้ชูดูดู
ก็งั้นอยู่ชูตัว
ดูเพี้ยละแม่
เนี่ยโอเจฉันมาบอกเลย
เชมาให้
เนี่ย อันนี้ต้องใช้ ถ้าเกิดว่ายังไม่สูงมากพอนะคะก็ต้องใช้จอบเลยนะทุกคน ตรงเนี้ยมันมีขี้หมูไหลมาก็เลยดีมากเลยทุกคน หน่อขึ้นเยอะมากเลยตรงเนี้ย
那别小吧，
ฮะ
吧，
เนี่ย
嗯嗯，不老会。
ดู
ba chú à ba, nhị bị chú ấy mà, ba ba là khuyên, tôi biết ngưng à, tôi biết ngưng phải gì thì chú chú,
ฮัลโหล เหมือนเดิม
mày ubu là bồ vậy mày, ba là khuyên chú à.
แต่ว่าหากินอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน งอยังงงอ่ะไม่ใช่แล้วก็เอ็นเดินนั่นเลย โอ้ ไม่ได้กินหน่อไร่มา นานมาก นี่นะทุกคนหน่อไร่ก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบนี้เนี่ยก็คือโอเคละอร่อยแล้วนะคะ นี่หักได้เลยนะคะ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นมาแบบปุ้มๆตรงนี้นะคะ เราก็ตัดเอานะคะ เราก็ใช้จอบขูดเอานะคะ ออกเยอะมากเลยนะทุกคนไม่ได้มาดูนานเลยอะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ไปไหนก็ลำบากเลย น่าจะหมดแล้วแม่ ไม่รู้ว่ามีตรงไหนอีกอะ หาเห็ดด้วยนะ คุณแม่
เอามือจะปู
ฝนตกด้วยนะ ทุกคนนั่นหน่อไร่มั้งอะ ทางนี้ไม่ใช่หน่อไร่นะทุกคน
มาค่ะ
อันนี้ เป็นที่ทำข้าวหลาม
นี่เบียนี่เบีย นี่เบียซุ่มเบียเบียงอ่ะ
นะคะ โอ้ยตรงนั้นมี
โอ้แม่เบียเบียงอ่ะอีเชนเดือกันเอเบีย งาเบียงอ่ะเตบอง
บางทีอ่ะทุกคนตรงหน่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีแผลอย่างเงี้ย มีรูเหมือนแมลงเจาะเนี่ย แสดงว่าจะมี แมง เป็นแมงของหน่อนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรนะแม่รถที่ไม่ใช่รถด่วนนะแต่ว่าคล้ายๆรถด่วนที่เป็นสีเหลืองๆอ่ะ
ไม่ค่อย
ด้วงเหรอใช่ด้วงเรียกว่าด้วง แป๊บเดียว ได้เยอะมากเลยค่ะ วันนี้ไปแกงกินเนาะแม่เนาะ ก็เลย
นี่เบียเบียแต่ยังยม อีเชนเดือ
ถ้าสั้นแบบนี้ก็ตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะทุกคน
เอ้ยพอที่เบียเบียเฮ้ยพอ เออ
ไปสิ แม่หนอนนี่มาหาค่อยมาหาไหมเอ้ยเห็ดอะค่อยมาหาไหมฝนตกอะ
คือว่าจะดูให้ยาจีดเลย
ช่วงนี้ก็เห็ดจะเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้ฝนตกอ่ะ เมื่อกี้ยังไม่ตกนะคะ เพิ่งตกลงมา
我叫都带好了。我都没路了。
ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นทุ่งของเห็ดนะทุกคน เพราะว่าถ้าโซนนี้ปุ๊บอะหลังคอกหมูปุ๊บอะก็จะเป็นแบบเป็นป่าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะหาเห็ดหาหน่ออะไรได้สะดวกเลยนะคะ
Mi no ho ino ye te mi ma do la ha chi.
ฟ้าคงไม่ลอยอ่ะผิดทางอีก
A bi lo.
แม่ฟ้าร้องอ่ะ
Jo no oi mo.
กลับบ้านดีกว่า อุ้ย
Oi ma ba ho je.
ฟ้าร้องแล้วนะทุกคนกลับ บ้านดีกว่าค่ะ
Ma do la ha chi
ไว้มิวค่อยมาหากับคุณแม่
ino ho ye te.
เพิ่งจะตกลงมาได้วันสองวัน เห็ดก็เลยน่าจะยังไม่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนวันนี้ไปแพ็คของก่อนนะคะ ไปแพ็คข้าวปุ๊กก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยอีกวันนึงเราค่อยมาหานะแม่เนาะ
อืม
อันนี้เป็นข้าวหวานไปที่กลับบ้าน ฟ้าร้องละ เดี๋ยวขับรถกลับบ้านลำบากอีก ไม่
อืม
ไปสิทำอะไร ก็เดี๋ยวมิวเตรียมตัวกลับก่อนนะคะทุกคน ก็วันนี้จะกลับไปแพ็คของนะคะ วันนี้ก็ <laughs> แป๊บเดียวเองเมื่อกี้ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะทุกคนพอกินแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เอาเยอะ เพราะว่าอยากให้ไม้ไผ่ใหม่ ๆ ได้ขึ้นบ้างนะคะ ก็จะเก็บ แล้วก็จะมาเอาเฉพาะ ที่ครอบครัวพอกินนะทุกคนไม่ได้แบบโอ้โหต้องแบบกระสอบหนึ่งสองกระสอบอย่างเงี้ยก็เกินไปนะคะ ให้แบบธรรมชาติได้ขึ้นอะไรใหม่ ๆ บ้าง ก็เดี๋ยวฝนตกมากแล้วนะคะ เดี๋ยวมิวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคน
ไป
มาเอามาเอามา โอ้ยเอามาพี่เจ้า
มาเจีย
โอ้ยโอเค ทุกคนเมื่อกี้ฟ้าแลบแล้วนะคะมิวต้องรีบกลับแล้วไม่ได้แล้วขอปิดเครื่องก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากๆทุกคน ขอบคุณค่ะฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายกลัวไปไปสิไป โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้ยพอหวังนึงอ่ะ ตรงนี้บอก
จะไปเอาเอง
เอ๊ะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ มันจะเยอะจริง ยูจูมันก็ใกล้ยูทำไมยูจู
เยอะจุ้งอะไร
โอ้โหทุกคน ถนนนะคะฝนตกถนนโอ้จะบ้าตาย จะบ้าตายกับถนนนะคะตอนนี้ <laughs> จะลงไปได้ไหมเนี่ยแม่ ตอนนี้
เยอะอะยะเยอะละ
ให้แม่เดินแล้วนะคะ แม่ล้มมีสิหลายรอบแล้วแม่แบบ ไปสิไป โอ้ มุมนี้สวยมากเลยนะทุกคน นี่กลับบ้านนะคะตากฝนกลับบ้านเลยค่ะ มุมนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ หน้าฝนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ยังดีที่ตรงนี้เป็นคอนกรีตนะทุกคนถ้าเกิดไม่เป็นคอนกรีตเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันขนาดเป็นคอนกรีตเนี่ยเรายังต้องแบบ โหเสียวอ่ะเพราะว่าเรากลัวว่ามันลื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ต้องขับรถระวังเหมือนกันนะคะ